หมดเลย ป้ายชื่อ ยังทำนอนเฉยอีก ป้ายชื่อป๊าป๊าทำให้อ่ะ เนี่ย ป้ายจะเอาไปติดห้องดนตรีเนี่ย เนี่ย ฮะ แล้วแทะอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย มุมก็หาย ดูทำหน้า นอนหลับเฉย อามุด นอนหลับเฉยเลย เอาไปหนุนเป็นหมอน แล้วเอาอะไรล่ะเนี่ย เอาอะไรมาวางมาแทะเปื้อนเลอะเทอะด้วยเนี่ย ป้ายยังไม่ได้ลงสีเลยอะ เฉย ดูหน้าตามัน มันทำเฉยจริงๆด้วย แล้วจะทำยังไงป้ายอะ พังไปแล้วเนี่ย มุมไม่เหลือแล้วอะ ทำเป็นนอนหลับเฉยเลย มันต้องทำยังไงกับมันเนี่ย โอ้ มันก็เฉยอยู่ดี แล้วโน่นรองเท้าน้อยหน่า อีกแล้ว ไงอะ ฮะมุด ทำยังไง ทำยังไง